เอาละครับ ก็จบแมตช์ทีมชาติกันไปครับ ต่อไปก็เป็นแมตช์ของสโมสรครับ ซึ่งจะแข่งขันที่โคราชด้วย ซึ่งแมตช์นี้ครับผมก็มีด้วยกัน สี่ ทีมด้วยกันครับ และชื่อแมตช์ก็คือนครราชสีมา อินวิเตชั้น สองพันยี่สิบสี่ ครับ โดยจะจัดแข่งในวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ สิงหาคมบอกเลยว่ารู้เรื่อง ซึ่ง สี่ ทีมครับผมก็มีชื่อทีมดังนี้ครับ บอกเลยว่า โคตรโหด โคตรอันตรายครับ ก็มีหนึ่งทีมมาจากไต้หวันครับ ก็คือทีมวินสตรีทครับผม แล้วก็ทีมสามสโมสรไทยครับ ก็มีนครราชสีมาคิวมินซีครับ แล้วก็มี วิทยาลัยนครราชสีมาปลูกปัญญาขามนเรศรครับผม แล้วก็มีพิษณุโลก วี ซี ครับ ก็เป็นสโมสรของไทยนะครับ ก็อยากให้ติดตามกันเยอะๆนะครับ อุ้ย เกือบลืมนะครับ ก็สถานที่แข่งขันนี่ก็ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะครับ ก็อย่าลืมด้วยนะบอกเลยบัตรโคตรถูกนะครับ โคตรพ่อโคตรแม่ถูกเลยครับ ผมบัตร ห้าสิบบาท นักเรียนนักศึกษาเข้าฟรี โอเค รู้เรื่องกระเบื้องบาท อย่าลืมไปดูล่ะ